สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาดูมือจริงนะครับของผู้หญิงอายุ สามสิบหก ปี พร้อมกับตอบคำถามที่เจ้าของมือได้ถามมานะครับ สำหรับจุดแรกเราจะมาพิจารณาเกี่ยวกับส่วนประกอบของมือนี้กันก่อนนะว่า มีอะไรยังไงบ้างก็คือสภาวะพื้นฐานโดยรวมในชีวิตของเจ้าของมือนี้ จะมีองค์ประกอบต่างๆ ตั้งแต่เนินและเส้นซึ่งจะบ่งบอกถึงลักษณะตัวตนของเจ้าของมือนะครับ มาดูรายละเอียดกัน จุดแรกก็คือเนิน เนินแรกคือเนินพฤหัส ของเจ้าของมือค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่ง ในเนินนี้ จะเห็นได้ว่า สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีความเสียหายอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ มีเส้นพฤหัสนะมีเส้นพฤหัสจุดนี้จุดนี้ อยู่บนเนินส่งผลให้เนินเนี่ย มีอิทธิพลหรือมีพลังมาก ทำให้เจ้าของมือเป็นคนที่มีความคิดที่อยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตรวมถึงมีความรับผิดชอบมี ความ ขยันหมั่นเพียรหรืออยากจะผลักดันทำสิ่งที่ตั้งหวังไว้ให้สำเร็จนะ จุดต่อไปก็คือเนินเสา เนินเสาถือว่าสมบูรณ์ในระดับ เก้าสิบ เต็มร้อย ถ้าให้วัดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วในเนินเสาเนี่ยก็มีเส้นวาสนาที่ดีนะ <coughs> เข้ามาอยู่ด้วย ส่งผลให้ เรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานการเงินค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็จะมีลักษณะนิสัยประจำตัวหรือส่วนตัวเลยก็คือมักจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องจุกจิกที่ไม่จำเป็นนะอะไรที่มองข้ามไปได้เขาก็จะมองข้ามไป อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆบางอย่างมันไม่สำคัญเขาก็จะปล่อยไป ซึ่งมันก็จะมีข้อดีอีกอย่างก็คือเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายนะไม่ ไม่เก็บอะไรมาคิดกังวลนาน จุดต่อไปก็คือ เนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์ เพราะว่าไม่ได้ยุบซึ่งปกติเนี่ยเนินอาทิตย์เนี่ย จะไม่เด่นเท่าเนินอื่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ในจุดนี้ก็ถือว่าเนินอาทิตย์สมบูรณ์ดีแล้วก็ บนเส้น บนเนินอาทิตย์มีเส้นอาทิตย์เกิดขึ้นหลายเส้นด้วย ในจุดนี้ก็จะทำให้เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภ มีโอกาสค่อนข้างดี จุดต่อไปก็คือเนินพุธ เนินพุธก็สมบูรณ์ดีแล้วก็มีเส้นเกิดขึ้นด้วยส่งผลให้เจ้าของเนี่ยเป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณการพูดจาสื่อสารเจรจาดีแก้ไขปัญหาเก่ง ต่อไปก็คือเนินอังคารสูง เนินอังคารสูงก็สมบูรณ์ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งต่อสู้การงานแล้วก็มีความอดทนดี จุดต่อไปคือเนินอังคารต่ำ ถือว่ามีความสมบูรณ์นะไม่ไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็ไม่มุทะลุไม่วู่วามเท่าไหร่นะ จุดต่อไปก็คือเนินจันทร์ เนินจันทร์ถือว่าสมบูรณ์ดีแม้ว่าจะดู ยุบไปนิดหน่อยตรงนี้แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะถือว่าปกติ เนินจันทร์เนี่ยแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความคิด มีการวางแผน มีสิ่งมีหัวสร้างสรรค์นะเขาเรียก จินตนาการการสร้างสรรค์ในพวกนี้ค่อนข้างดี ต่อไปก็คือเนินศุกร์ เนินศุกร์บริเวณนี้ ถือว่าคุณภาพที่โอเคอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เต็มร้อยได้ ก็ถือว่าสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงความรักครอบครัว ก็สมบูรณ์แล้วก็ แรงแรงขับผลักดันในการใช้ชีวิตพลังงานในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็สมบูรณ์ดี มาถึงจุดนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเนินทั้งหมดในมือนี้มี คุณภาพดีเสียยังไง เราก็มาเช็คซ้ำอีกทีเนินพฤหัสดี เนินอังอ่าเนินเสาร์ดีพอสมควรเนินอาทิตย์ดีเนินพุธดีเนินอังคารสูงดีเนินอังคารต่ำดี เนินจันทร์ก็ดีพอสมควรเนินศุกร์ก็ดีพอสมควร อันนี้ก็คือการเช็คดูว่าแต่ละมือเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า เนินเนี่ยเป็นพื้นฐานของการดูลายมือ แม้ว่าบางคนจะมีเส้นลายมือที่ดีแต่เมื่อมีเนินไม่ดี มันก็ขับ ผลักดันพลังงานของเส้นน่ะให้มันดีได้ไม่สุดก็ได้แค่กลางๆอ่าเหมือนกับว่าถ้าเราทำทุกอย่างมันสมบูรณ์พร้อมมันควรจะได้ร้อยแต่ถ้าเนินไม่ดีก็อาจจะได้แค่ห้าสิบ สามสิบ หกสิบอะไรไปไปตามนั้นเพราะมันเป็นน้ำหนักที่จะส่ง พลังงานไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็สรุปได้ว่าเนินในมือนี้สมบูรณ์ดี จุดต่อไปเราก็จะไปดูเส้น เส้นในมือนี้เป็นอย่างไรบ้าง เส้นชีวิตจะเห็นได้ว่าเกิดจากง่ามมือโค้งลงมาอ้อมเนินศุกร์ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ ลักษณะนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยจะมี การดำเนินชีวิตที่ค่อนข้าง ราบรื่นเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ถึงมีปัญหาก็สามารถผ่านไปได้เพราะว่าอุปสรรคปัญหานะที่เข้ามาในเส้นชีวิตเนี้ย มันก็ไม่ได้ชัดเจนหรือว่าใหญ่โตกว่าเส้นชีวิตเลยสังเกตนะ มันจะมีเส้นที่เล็กกว่าเส้นชีวิตทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ถ้ามองในในภาพรวมตลอดทั้งชีวิตเนี่ยถือว่า ชีวิตค่อนข้างสมบูรณ์ดีมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะ จุดต่อไปคือเส้นสมองเส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิตรวมกันมาแล้วก็แยกออก ลักษณะนี้ตอนปลายค่อนข้างเรียวแหลมสวยอ่า ก็บอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ย เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเชื่อในความคิดตัวเอง การเนื่องมาจากเส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิตด้วยรวมกัน แล้วก็ ปลายเส้นสมองชี้มาบริเวณเนินอังคารสูงบริเวณนี้ ก็แสดงว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างจะคิดอะไรตัดสินใจอะไรค่อนข้างรวดเร็วไม่ชอบอะไรอ้อมค้อมยืดเยื้อ ลักษณะเหมือนคนตรงๆ อยากได้อะไรบอก จะได้รู้จะได้จบ ไม่ต้องอ้อมเสียเวลาลักษณะนั้น จุดต่อไปก็คือ เส้นใจ เส้นใจถือว่าคมชัด ชี้ไปบริเวณเนินพฤหัส แม้ว่าจะไม่ขึ้นเนินพฤหัสสมบูรณ์นะแต่ก็ชี้ไปเนินพฤหัส แล้วก็ตอนตอนล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกบ้าง แตกลงด้านล่างบ้าง ลักษณะนี้ก็บอกได้ว่าเรื่องของจิตใจของเจ้าของมือ จิตใจหรือว่าสภาวะอารมณ์เนี่ย ค่อนข้างมั่นคงหนักแน่น รวมถึงความรับผิดชอบค่อนข้างดีแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่คิดกังวลบ้าง แต่ว่าการคิดกังวลของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อเจ้าของมือมากนัก จุดต่อไปคือเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้ จะเห็นได้ว่ามีหลายเส้นนะ คือเส้นที่ขึ้นตรงตรงนี้ เส้นตรงนี้ อันนี้คือเส้นวาสนาทั้งหมด จะเห็นได้ว่ามือนี้มีเส้นวาสนาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเส้นที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตจุดนี้ แสดงว่าในช่วงต้นของชีวิตเนี่ย เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ ต้องถือว่าขยันพอสมควรเพราะว่า พยายามจะหาพยายามจะสร้างรายได้ให้ตัวเองอยู่เสมอแม้ว่าไม่ใช่รายได้ที่ ต่อเนื่องเป็นการทำเป็นจ็อบจ็อบทำแล้วก็เลิกแล้วก็ทำใหม่แต่ก็มีมีการกระทำเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ในช่วงต้นของชีวิตเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาค่อนข้างตั้งตรงในจุดนี้ขึ้นมาจนถึงสามสิบ จะเป็นคนที่ต้องเหนื่อยทำงานค่อนข้างเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนเยอะนิดนึงแต่พอพ้นสามสิบขึ้นมาการงานก็จะเริ่มเบาลงการใช้ชีวิตจะเริ่มสะดวกสบายมากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าของมือนี้ยังไงก็ไม่ไม่เหนื่อยยากลำบาก แม้ว่าลำบากแค่ไหนก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเพราะว่าเขามีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์มา จุดนี้ ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ถ้าเกิดทำงานอะไรก็มักจะมีคนให้โอกาสมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ดีๆก็มีคนหางานมาให้อะไรแบบนี้ โอเคเมื่อเรามามองนะสี่เส้นหลักเราก็จะเห็นว่า เส้นทั้งสี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะแล้วก็ยังจะมีเส้นอื่นอีกที่ให้คุณกับเจ้าของมือก็คือ เส้นพฤหัส จะเห็นได้ว่ามีเส้นเกิดขึ้น เส้นพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการผลักดันชีวิตให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินตามเส้นที่ระบุไว้ แล้วก็ยังมีเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์เนี่ยก็จะช่วยเจ้าของมือ มีโอกาส มีความก้าวหน้า มีโชคลาภ เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ มีคนให้เครดิต นอกจากนี้ในเนินพุธ ก็ยังมีเส้นพุธอยู่ด้วย เส้นพุธค่อนข้างยาวสวย ลักษณะนี้มักจะเป็นคนที่พูดจาสื่อสารเก่งมีความน่าเชื่อถือ ถ้าเกิดไปดีลงานหรือตกลงงานเนี่ยก็มักจะปิดงานได้อยู่เสมอไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือเส้นหลักๆที่เราดูในการพิจารณามือพื้นฐาน จะเห็นได้ว่ามือนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ดีรวมถึงเส้น ที่ให้โอกาสบอกเรื่องราวถึงโอกาสโอกาสความสำเร็จโดยเฉพาะในช่วง อายุมากไปแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูตามนี้ ทีนี้เมื่อเราดูหมดเราก็จะมาสรุปนะทั้งเส้นทั้งเนินว่ามือนี้เป็นอย่างไร ในมือนี้โดยรวมแล้วเมื่อสรุปจากเส้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีไหมถามว่ามีไหมมี แต่จะร่ำรวยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไรอันนี้คือเหตุและปัจจัยเนาะ แม้ว่าคุณจะลายมือดียังไงก็ตามถ้าคุณไม่ทำคุณไม่สร้างหรือคุณสร้างสิ่งที่มีคุณค่าน้อย รายได้คุณก็จะน้อยตามนะครับ เมื่อเราพิจารณาเนินเส้นทั้งหมดแล้ว เราก็จะมาตอบคำถามของเจ้าของมือ ซึ่งมีคำถามดังต่อไปนี้ คำถามแรกก็คือ พื้นฐานโดยรวมของดวงชะตา ช่วงนี้และอนาคตจะเป็นอย่างไร สำหรับช่วงนี้นะครับ เจ้าของมืออายุ สามสิบหก ปี สามสิบหก ปีในมือนี้ เราก็จะดู ในช่วงนี้ก่อน ในช่วงอายุ สามสิบหก ปีเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงอายุนี้ สามสิบหก ปี สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี เพราะว่าในช่วงนี้เส้นชีวิตไม่มีเครื่องหมายไม่ดีหรือเส้นไม่ดีมาตัด ส่งผลให้ชีวิต สุขภาพชีวิตการดำเนินชีวิตค่อนข้างสมบูรณ์ดี แล้วก็เรื่องของเงินทองในช่วงนี้ แม้จะมีเรื่องให้เครียดให้กังวล หรือเรื่องให้คิดนะ แต่ว่า เส้นก็ไม่ได้เสียหาย ยังมีรายได้ที่ดีที่โอเค อาจจะมีความเครียดความกังวลบ้าง ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็สรุปได้นะครับว่า พื้นฐานในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้ามองในภาพรวมมือนี้ดีไหม ก็อย่างที่บอกมาโดยรวมๆแล้วดีนะครับ ยิ่งอายุเยอะมากจะยิ่งดีขึ้นไปตามลำดับ คำถามต่อไปก็คือ บั้นปลายการเงินอนาคตจะเป็นอย่างไร บั้นปลายเราจะ ตีอายุอยู่ที่หกสิบเนาะ อ่าเพราะว่าเป็นช่วงบั้นปลายอ่ะห้าสิบห้าก็ได้ ห้าสิบห้า ถือว่าเป็นช่วงที่อายุสูงวัยแล้วเนาะ สูงวัยเหมาะที่จะพักผ่อนได้แล้วถ้าหากมีงานมีเงินที่ดีก็เกษียณได้เร็ว ในช่วงอายุบั้นปลายการเงินจะดีไหมอ่า เราก็จะดูที่เส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้ ในช่วงอายุห้าสิบห้าขึ้นไปแล้ว จะเป็นอย่างไร ในช่วงอายุห้าสิบห้า เจ้าของมือถือว่ามีโอกาสที่ดีจากเส้นวาสนาที่แตกง่ามนะครับตรงนี้ หรือบางท่านก็จะเรียกวิกตอรี่ตัว วี นะ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีช่วงห้าสิบห้า ถ้าหากเจ้าของมือลงทุนทำงานสร้างงานสร้างอาชีพยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะ มันเป็นจังหวะที่เหมือนคนดวงขึ้น ทำอะไรดีก็จะได้ ยาวขึ้นไปจนถึงหกสิบได้สบายสบาย ถ้ามองตามนี้ เจ้าของมือนี้ก็ถือว่า บั้นปลายนะครับชีวิต ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะถือว่ามีความสุขมีทรัพย์สินค่อนข้างมาก แล้วก็คำถามต่อไป มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้างนะ เราก็จะพิจารณา เนินและเส้นในมือนะเพื่อตอบคำถาม เรื่องไหนที่มือนี้ควรจะต้องระวัง สำหรับเรื่องแรกที่เห็นในมือนี้ก็คือ เส้นชีวิต แม้ว่าเส้นชีวิตจะสวยแต่ว่า ก็มีเกาะมาสัมผัสในจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ ส่วนที่เป็นเกาะที่เกิดขึ้นสัมผัสเส้นชีวิตโดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามองในภาพรวมเมื่อช่วงอายุไปถึงเกาะนั้นชีวิตมักจะมีปัญหามีความวุ่นวายมีอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้ามองในเรื่องของร่างกายสุขภาพ เส้นชีวิตก็จะแทนส่วนต่างๆของร่างกายมีโอกาสที่เกิดปัญหาหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้ อันนี้คือมีโอกาสนะไม่ได้บอกว่าจะเป็น เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ควรจะระวังป้องกันไว้ก่อนอย่างเช่นตรวจสุขภาพเพื่อหาสาเหตุ ดูว่ามีโอกาสไหมเพื่อป้องกันไว้ก่อนถ้ามีจะได้เป็นไม่มากเป็นไม่เยอะ สำหรับมือนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ช่วงหัวไหล่คอมีโอกาส ที่จะเกิดความเสียหายได้ รวมถึงช่วงของหน้าอกแล้วก็ บริเวณช่องท้อง อวัยวะเพศ ก็จะมีอยู่ประมาณสามส่วนนี้ อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นถ้าตรวจเช็คได้ก็จะดีโอเค เรื่องต่อไป ก็คือเรื่องของ เส้นสมอง นะเส้นสมอง บอกว่าเป็นคนที่ชอบ คิดทำอะไรตัดสินใจค่อนข้างรวดเร็วอ่าอันนี้ไม่ได้เสียหายนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ควรระวัง ในเรื่องของความรวดเร็วอย่างที่เรารู้ คนที่ทำอะไรเร็วมากเกินไป จนบางทีก็ไม่ได้มองถึงเรื่องรายละเอียดนะอาจจะมีผลเสียตามมาได้ ถ้าแก้ไขได้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี ก็คือการคิดถึงผลได้เสียเนี่ย มันควรจะต้องคิดแล้วก็ชั่งใจให้นานขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพื่อระวังป้องกัน จุดต่อไปก็คือเส้นใจ เส้นใจบอกว่าเป็นคนค่อนข้างคิดมากกังวล ถ้าเกิดเจ้าของมือเนี่ยระวังเรื่องนี้ พยายามอยู่กับตัวเองอย่าปล่อยตัวเองไปตามความคิดที่มันทำให้ความความเครียดความกังวลเกิดขึ้นนะก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขสบายใจมากขึ้น เรื่องต่อไปที่ต้องระวังก็คือ เรื่อง ของการเงิน การเงินในมือนี้ เหมือนจะเก็บเงินไม่อยู่มีเหตุให้ต้องใช้เงินใช้เงินตามใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องดูก็คือการบริหารจัดการเรื่องการเงิน บางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นก็ต้องบวกลบคูณหารเอาเอง อันไหนไม่จำเป็นตัดได้ก็ตัดระวังได้ก็ระวัง เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าของมืออยู่เป็นประจำ รวมถึง ความเสียหายที่อาจจะเกิดจากชื่อเสียง อย่างเช่น คนนู้นบอกว่าเราไม่ดีคนนี้บอกว่าเราไม่ดี ถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าตอบโต้เงียบๆไปซะเรื่องจะได้จบเพราะมันมีโอกาสเกิดขึ้นจากเส้นในมือ แล้วก็เรื่องของ การช่วยเหลือ ช่วยเหลือลงทุนอย่างเช่นค้ำประกันปล่อยกู้ ร่วมหุ้นลงทุน ในมือนี้มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้ถ้าเกิดเราไปทำกิจการหรือกิจกรรมนั้นๆนะ อย่างเช่น ถ้ามีคนเดือดร้อนมาขอให้เราช่วยค้ำประกันหน่อยแล้วมันสนิทกันมากรักกันมานาน ถ้าคุณพร้อมที่จะยอมรับความเสียหายคุณก็ทำได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าทำแล้วจะต้องไปตามทวงตามจิกตัดปัญหาคืออย่าไปทำดีที่สุด อันนี้ก็คือเรื่องที่ต้องระวังในมือนี้ คำถามต่อไปก็คือครอบครัวและสามีจะเป็นอย่างไร สำหรับเรื่องของครอบครัวและสามีจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องพิจารณาจากเนินสุขแล้วก็เส้นเรื่องคู่เส้นคู่สามจุด สำหรับเรื่องของครอบครัวความรักก็คือเนินสุขบริเวณนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาอะไร จะมีเส้นที่มาตัดขวางบ้างตัดบ้างก็เล็กน้อยนะไม่ถือว่ารุนแรง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปกติของครอบครัว ส่วนเรื่องของสามี เส้นสามีก็คือเส้นคู่นะ เส้นคู่ก็สมบูรณ์ดีหลายๆเส้น รวมถึง เส้นเรื่องคู่ในมือนี้ ลงมาในลักษณะนี้ จะได้คู่ที่ดีนะตามที่ตัวเองตั้งใจตั้งหวังสมใจตามที่ตัวเองคิด โดยรวมแล้วคู่ถือว่าดีครอบครัวถือว่าอบอุ่น คำถามต่อไปจะได้อยู่ ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศไทย อันนี้น่าสนใจคำถามว่าจะได้อยู่ที่ไหน สำหรับทางศาสตร์ของลายมือเอาจริงๆไม่มันไม่ได้มีอะไรฟันธงชัวร์ว่าคุณจะอยู่นอกหรืออยู่ไทย แต่มันสามารถบอกได้ว่าคุณมีโอกาสไปนอกได้ นะ ดูยังไง จุดที่จะดูว่าคุณมีโอกาสไปนอกไหมอันแรกก็คือเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์ ลักษณะนี้ถ้าใครมีเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์ แล้วก็มีเส้นเดินทาง มาสัมผัสกัน แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะไปต่างประเทศได้โดยเฉพาะการเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานไปหาเงินอันเนื่องมาจาก เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นี้ก็คือเรื่องของการทำงานการทำเงินการใช้ชีวิต แล้วเนินจันทร์เนี่ยมันมีความหมายถึงต่างประเทศได้ด้วย อ่าเมื่อมารวมๆกันแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะไปต่างประเทศได้ ทีนี้ มีคำถามว่า จะได้อยู่ไทยหรือต่างประเทศ เราต้องมาววิเคราะห์นะที่เส้นชีวิต ในจุดของเส้นชีวิตเองเนี่ย มันมีเส้นเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วก็ต้องสอบกลับไปที่เจ้าของมืออีกทีว่ามีแผนไหม ซึ่งมือนี้ ก็จะมีโอกาสนะที่จะย้ายในช่วง สามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดมีโอกาสที่จะย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย น่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงาน ซึ่งถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะดี กับช่วงสี่สิบเอ็ดก็มีโอกาสย้ายเหมือนกัน อันนี้ต้องไปดูในช่วงนั้นๆแหละ แต่ถ้าถามถึงโอกาสมีโอกาสที่จะย้ายไปต่างประเทศก็ได้ คำตอบของคำถามนี้จะได้อยู่ไทยหรือต่างประเทศก็ตอบได้ว่ามีโอกาสไปต่างประเทศได้ จะไปไม่ไปขึ้นอยู่กับเจ้าของมือตัดสินใจเลย จุดต่อไปคำถามต่อไป เจ้าของมือถามว่าเขาจะรวยไหม เขาจะรวยไหมเจ้าของมือถาม คำตอบก็คือ รวยแต่รวยแค่ไหนอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่า เขาทำอะไรอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า มือนี้เส้นวาสนาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าเส้นวาสนาไม่ขาดเลยถือว่าหนักแน่นมั่นคงรวมถึงมีโอกาสมีจังหวะในการสร้าง หรือว่าจังหวะในการทำให้ประสบความสำเร็จด้วย ซึ่งถ้าเกิดเจ้าของมือรู้ช่วงจังหวะชีวิตนะ แล้วก็ลงมือทำในช่วงนั้นน่ะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็ง่ายขึ้น มากขึ้น จุดต่อไป คำถามต่อไป บ้านที่จะ บ้านที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยจะได้อยู่ชั่วคราวหรือว่า จะได้อยู่ถาวรหรือว่าจะต้องขายมันไปหรือเปล่า อันนี้ก็จะย้อนกลับไป จุดที่บอกว่าเจ้าของมือเขามีโอกาสนะที่จะย้ายในช่วงสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปด แล้วก็ถ้าจะไปต่างประเทศมันก็ไปได้ เจ้าของมือก็ต้องตัดสินใจนะว่า จะอยู่ที่ไทยที่ทำงานหรือว่าจะย้ายไปต่างประเทศเพื่อทำงาน อันนี้ มันบอกได้ว่ามันมีโอกาสสองทางเลย มันไม่สามารถตัดได้ว่าคุณไม่ได้ไปนอกหรอก เพราะฉะนั้นมันน้ำหนักมันจะอยู่ที่เจ้าของมือแล้ว ว่าเจ้าของมือตัดสินใจอย่างไร ตอนนี้อายุสามสิบหกอีกประมาณปีถึงสองปีก็มีโอกาสจะได้ย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าย้ายที่ทำงาน ถ้าเจ้าของมือ มีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าต้องย้ายแน่ๆมีแผนเพื่อจะไปเติบโตที่อื่นหารายได้เพิ่มมันก็มีน้ำหนักมากที่จะได้ขาย โอเคสำหรับมือนี้นะเราก็จบแล้วนะครับสำหรับมือของเจ้าของ เป็นเพศหญิงอายุสามสิบหกปีพร้อมกับคำถาม ต่างๆที่ได้ถามมาซึ่ง เราก็ได้วิเคราะห์ให้ดูว่า พื้นฐานของมือนี้มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างทั้งเนินทั้งเส้น รวมถึง คำถามที่เจ้าของมือสนใจอยากรู้มันต้องไปดูที่ตรงไหน พิจารณายังไงเพื่อหาคำตอบนั้นน่ะมายืนยันให้กับเจ้าของมือ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับเกี่ยวกับมือนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดี